คุณนะครับ ทางกรมพละศึกษา ขอบคุณทั้งมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติวิทยาเขตกระบี่ ขอขอบคุณ สำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดกระบี่ แล้วก็ขอบคุณทางจังหวัดกระบี่ด้วยนะครับที่ร่วมกันเป็นเจ้าภาพกับกรมพละศึกษาในการจัดการแข่งขันครั้งนี้
ต่อไปเป็นการแข่งขันกีฬาเทควันโดกีฬานักเรียนนักศึกษาแห่งชาติครั้งที่สี่สิบสาม ประจำปี
ขอขอบคุณครับองค์การบริหารส่วนจังหวัดกระบี่
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คู่ที่สิบเป็นการพบกันระหว่าง
สมาคมกีฬาแห่งจังหวัดกระบี่ครับที่ทำให้มีกิจกรรมและมีเกมที่
นายวชิรวิทย์ศรีเพชรมงคล เขตเจ็ดจังหวัดนครปฐม พบกับนายพงศกรผาหลัก
ดีๆแบบนี้ให้ท่านผู้ชมนั้นได้รับชมกันนะครับ
เขตสิบจังหวัดกรุงเทพมหานครค่ะ
เอาละครับมาถึงคู่ต่อไปนะครับ เป็นคู่ที่สิบแล้วนะครับ เป็นเทควันโดชายครับรุ่นน้ำหนัก สี่สิบแปดถึงห้าสิบเอ็ด กิโลกรัม ระหว่างฝ่ายน้ำเงินครับนักกีฬาจากเขตเจ็ดจังหวัดนครปฐม นายวัชิรวิทย์ศรีเพชรมงคลครับอยู่ฝ่ายน้ำเงินจะพบกับทางฝ่ายแดงครับเขตสิบกรุงเทพมหานครครับนายพงศกรผาหลักครับ ยกที่หนึ่งนะครับยังไม่มีแต้มครับเอาได้มาสามแต้มครับทางฝ่ายแดงครับพงศกรผาหลัก โดนศีรษะของวชิรวิทย์ครับกรรมการต้องนับครับ พยายามจะขึ้นสูงตัดคะแนนทางฝ่ายแดงครับ วชิรวิทย์ตามมาเป็นหนึ่งต่อสามครับอ่าแล้วมีเสียหลักครับกรรมการตัดทันทีครับ ตัดคะแนนน้ำเงิน พงศกรก็กลายเป็นสี่ต่อหนึ่งครับ พงศกรนี่ฝ่ายแดงนะครับวชิรวิทย์นี่น้ำเงินครับ แดงได้มาอีกสามแต้มเป็นหกต่อหนึ่งครับ ชกลำตัวไม่เข้าเป้าไม่จะแจ้งเท่าไหร่นะฮะ แต้มไม่ขึ้นครับ สกอร์บอร์ดนั้นต้องใช้น้ำหนักนะครับ มาตรงกลางครับน้ำเงินขอดูวิดีโอ replay ครับ นี่ครับบอกว่าเข้าศีรษะแต่แต้มไม่ขึ้น ดูภาพช้ากันครับ นี่ครับอ่า เข้ากกหูพอดีนะฮะแต่ดูมุมนี้แล้วน่าจะได้ครับแต่มุมอื่นไม่แน่ใจครับทั้งหมดทั้งมวลนั้นขึ้นอยู่กับกรรมการกลางเท่านั้นนะครับ กรรมการกลางนั้นจะพิจารณาจากวิดีโอ replay ซึ่งจะตั้งไว้ทั้งสี่มุมของสนามเลยนะครับ ในขณะที่ดูวิดีโอ replay นะครับผู้ฝึกสอนนั้นสามารถสอนได้นะครับสามารถแนะเทคนิคต่างๆได้นะครับไม่ผิดกติกานะครับ รอสักครู่นะครับกำลังเช็ควิดีโอ replay เอาละครับกรรมการมีเรียกผู้ตัดสิน มาเช็คอุปกรณ์การ ให้คะแนนจะเป็นลักษณะของปุ่มกดนะฮะ กรรมการที่จะกดคะแนนนั้นจะกดให้เฉพาะ การใช้หมัดเท่านั้นนะครับ ซึ่ง ยังอยู่เป็นไฮไลท์อยู่นะครับ นี่ครับโดนเต็มๆครับ เฮดการ์ดนั้นหลุดเลยนะครับเปิดเลย เทควันโดนั้นจะเสียหลักไม่ได้นะครับจะล้มไม่ได้นะฮะออกนอกเขตการต่อสู้ก็ไม่ได้ครับ ถอยมากก็ไม่ดีนะฮะรุกมากก็ อาจจะได้เปรียบหรือเสียเปรียบขึ้นอยู่กับจังหวะ เอาแล้วครับกรรมการให้ครับเป็นผลครับได้มาอีกสามแต้มครับ ตามมาเป็นสี่ต่อหกครับ กรรมการตัดแต้มน้ำเงินครับเอาแล้วครับน้ำเงินได้มาอีกเป็นสิบต่อหก สิบสามแล้วครับ สิบสามต่อหกครับบ วชิรวิทย์ ได้มาอีกเป็นสิบสามต่อหก แล้วก็หมดยกที่หนึ่งครับยกที่หนึ่งเป็นของฝ่ายน้ำเงินครับนักกีฬาจากเขตเจ็ดจังหวัดนครปฐมครับ นายวชิรวิทย์ศรีเพชรมงคล
ค่ะ สนามการแข่งขันกีฬาเทควันโดกีฬานักเรียนนักศึกษาแห่งชาติครั้งที่ สี่สิบสาม กระบี่เกมยินดีต้อนรับนางสาวธิราบุญญาณีกิติกรอุปนายกสมาคมกีฬาคิกบ็อกซิ่งแห่งประเทศไทยและนายเอกรินทร์ทองมาผู้ฝึกสอนกีฬาคิกบ็อกซิ่งทีมชาติไทยค่ะ
อยู่ในช่วงพักระหว่างยกที่หนึ่งครับ กรรมการผู้ตัดสินเรียกนักกีฬาทั้งสองฝ่ายลงมาในสนาม ต้องรีบลงนะฮะลงช้าโดนตัดคะแนนครับเอาแล้วครับยกที่สอง ยกแรกนั้นน้ำเงินได้ไปแล้วนะครับยกที่สองเอาแล้วครับแดงได้ แต้มไว้ก่อนนะครับสองต่อศูนย์ครับ ไปเข้าลำตัว นี่ครับพยายามออกอาวุธให้มากขึ้นนะครับ เอาแล้วครับขึ้นศีรษะได้มาอีกสามแต้มรวมเป็นห้าครับ พงศกรได้ห้า วชิรวิทย์ศูนย์ครับ รู้สึกทางฝ่ายน้ำเงินครับผู้ฝึกสอนจะขอดูวิดีโอรีเพลย์ นะฮะถ้าเป็นศีรษะก็ส่งสัญญาณได้เลยแต่ถ้าเป็นกรณีอย่างนี้นะฮะอาจจะไม่ใช่การขอดูวิดีโอรีเพลย์ในเรื่องของศีรษะครับ อาจจะเป็นอย่างอื่นนะครับเพราะฉะนั้นกรรมการตรงกลางเวทีต้องเดินมาบอกกรรมการที่โต๊ะ ควบคุมวิดีโอรีเพลย์ครับ วันนี้เทควันโดครับชิงสี่เหรียญทองด้วยกัน ทั้งชายและก็หญิงนะครับ ตั้งแต่เช้าเก้าโมงเป็นต้นมานะครับในการแข่งขันในแต่ละคู่ ยังไม่เห็น คู่ไหนที่มีการหมุนตัวแล้วเตะโดนศีรษะเลยนะครับ อันนี้เรียกว่าเป็น ท่าไฮไลท์สุดยอดของเทควันโดนะการหมุนตัวเตะศีรษะจะได้ห้าแต้มทันที ซึ่ง ต้องอาศัยทักษะพอสมควรกันทีเดียว กรรมการจะว่าอย่างไรนะครับการขอเช็ควิดีโอรีเพลย์ กรรมการเช็คแล้วเรียบร้อยเป็นผลครับอ่าแสดงว่าน้ำเงินขอ วิดีโอรีเพลย์เป็นผลครับ แล้วกรรมการ ต้องรอดูครับว่า จะออกมาเป็นแบบไหนฮะผมก็พยายามผมอยู่ไกลไปหน่อย เอาละครับผู้ตัดสินกลับเข้าประจำจุดครับเอาละครับ ลบคะแนนของทางฝ่ายแดงครับไม่ได้ครับเตะศีรษะสามคะแนนเพราะนั้นแต้มจะเหลือสามต่อศูนย์ครับ พงศกรยังนำอยู่นะครับสามต่อศูนย์ครับ ฝ่ายแดงพงศกรนะครับพยายามลุกไล่นะฮะ ในขณะที่วชิรวิทย์ถอยรอจังหวะครับ นี่ครับถอยรอจังหวะโต้ ไม่ ไม่บวกด้วยนะฮะ เอาละครับกรรมการตัดแต้มน้ำเงินครับ <laughs> เห็นไหมฮะถอยเยอะก็ไม่ดีเหมือนกัน แต้มจะมาเป็นของพงศกรครับสี่ต่อศูนย์ แล้วก็ล้มลงไปครับ วชิรวิทย์โดนตัดแต้มไปอีกหนึ่งแต้ม พงศกรเลยกลายเป็นห้าต่อศูนย์ครับ พยายามจะหมุนตัวเตะครับเพิ่งบอกไปเมื่อสักครู่เอาแล้วครับหมดยกที่สองครับเป็น